สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา Step Tutor กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเจาะทะลวง ล้วงถึงไส้ติ่ง
สำหรับเมื่อวานครับก็พลาดกันไปแค่คู่เดียวเท่านั้น ไม่เป็นไรครับวันนี้เอาใหม่ฮะมาดูคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจของวันนี้กันเลยครับมากันที่คู่แรกของเราในวันนี้กันเลยครับเตะในเวลา 22:59 น.ทำไมมันไม่ไปเตะ 5 ทุ่มไปเลยวะ ระหว่างคองโกพบกับเซเนกัลครับในศึกแอฟริกันเนชั่นครับ ผลงานของคองโก 6 นัดหลังสุด พวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยครับแต่หนักไปทางเสมอหน่อย และต้องมาพบกับเซเนกัลที่ 2 เกมล่าสุด พวกเขาชนะรวดครับ และจะนำทัพมาโดยซาดิโอมาเน่ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลแล้วก็คงเป็นเขาเนี่ยแหละครับที่จะสร้างความแตกต่างให้ได้ในเกมนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงขอฟันธงที่ว่า เซเนกัลเข้าวินครับ นี่เซเนกัลหรือเกงในครับเนี่ย มาที่คู่ที่ 2 ของเรากันเลยครับ เตะกันในเวลา 01:00 เป็นศึกลาลิก้า 2 ของสเปนครับ ระหว่างสปอร์ติ้งกิฆ่อน พบกับอัลคอร์ค่อน เจ้าบ้านกิฆ่อนครับภายใต้การคุมทีมของดาบิดกาเยโกพาทีมเก็บแต้มมาได้อย่างต่อเนื่องครับ เล่นกันพลาดยากครับ และไม่แพ้ใครมา 8 เกมติดต่อกัน ทางฝั่งอัลคอร์ค่อนครับเพิ่งทำผลงานสะดุดมาในเกมล่าสุด พวกเขาแพ้ราโยบาเยกาโนคาบ้านมา 3-0 ทำให้พวกเขาครับยังอยู่ในโซนตกชั้นครับ ดูแล้วกิฆ่อน ผลงานยังดูแน่นอนกว่า เพราะฉะนั้นผมจึงขอฟันธงที่ว่า กิฆ่อนสอนเชิงครับ มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วครับ เตะในเวลา 03:00 ในศึกลาลิก้า 2 ของสเปน ระหว่างคาสเตลลอนพบกับเอสปันญ่อล คาสเตลลอนครับเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสปันญ่อล โดยทางฝั่งเจ้าบ้านครับยังเดินหน้าเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่อง โดย 5 เกมหลังสุดของพวกเขาชนะได้ถึง 2 แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียว แต่วันนี้ครับต้องมาเจอทีมอันดับ 2 ของตารางอย่างเอสปันญ่อลที่ไม่แพ้ใครมา 7 เกมติดแล้ว และนัดนี้ครับก็คงจะผ่านได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นผมจึงขอฟันธงที่ว่าเอสปันญ่อลซ้อมยิงครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบบทวิเคราะห์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Step Tutor ด้วยนะครับ และใครที่ต้องการพูดคุยกับพวกเราเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนฟุตบอล ทักเข้ามาคุยได้ที่เพจ Facebook Step Tutor หรือ Line @StepTutor ได้เลยครับ